ช่างแหลมทองทั้งสีสิ่งดีปิงปังรถยนต์คือฝีมือผู้ชาย
สวัสดีครับผมช่างแหลมนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับเช็ดกาวนะครับทำความสะอาดรถนะครับทำความสะอาดรถก่อนที่จะส่งรถแต่ช่างจะเอาวิธีการเช็ดกาวนะครับ ที่ติดกับกระจกนะครับ ติดกระจกนะครับ ที่หลังจากที่เราลอกสติกเกอร์ออกจากกระจกนะครับ มันจะมีคราบกาวนะครับ ที่ทิ้งไว้ติดกระจกว่าช่างจะมีวิธีการเช็ดยังไงนะครับ ช่างก็ได้เช็ดไปแล้วละครับ สามบานนะครับ ฝั่งนู้นก็เช็ดแล้ว นี่คือรถคันนี้ก็คือก่อนที่จะส่งรถนะครับ หลังจากที่เราทำสีเสร็จนะเรามาอยู่ในขั้นตอนในการทำความสะอาดนะครับ รถคันนี้
ไม่เคยหยุดทาสี
ช่างก็เอาวิธีการเช็ดกาวมาให้ทุกคนดูกันนะครับ นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ เป็นดูพอสังเกตนะครับเผื่อจะว่าจะมีประโยชน์กับเจ้าของรถบางคนนะครับว่าเวลาเออช่างเช็ดกาวมันจะมีวิธีเช็ดยังไงนะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องไปด้วย แล้วก็คุยไปด้วยนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาคลิปผมก็ไม่ได้ตัดต่อดีอะไรนะครับ ก็มาดูวิธีการเช็ดนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง
สนุกสนานมีความสุข
นะครับน้ำยาทำความสะอาดนะครับน้ำยาเช็ดกาวหรือน้ำมันสนหรืออะไรก็ได้นะครับพวกน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินก็ได้นะครับ เช็ดแต่ถ้าใช้อย่างอื่นพวกไอ้ทินเนอร์เช็ดนะมันจะเป็นทิ้งคราบติดอยู่เหมือนเดิมนะเราต้องเราต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดเช็ดดีๆนะครับนะครับ ก็ชโลมเช็ดอย่างนี้นะครับ นี่ผมก็ทำความสะอาดรถนะก่อนที่จะมาขัดสีนะครับ แล้วก็จะมายิงกาวนะครับ ยิงกาวตรงขอบกระจกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันจะห่างนะ เพราะว่าเขาใส่บุข้างในแต่งใหม่ มันก็เลยห่างเราต้องมายิงกาวซีลนะครับ นี่ก็การเช็ดก็มาดูนะครับ เช็ดอย่างนี้นี่ครับแล้วเราก็ใช้นะครับ เกียงนะครับขูดออกอย่างเงี้ยเห็นไหมคราบกาวมันจะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่อกล้องใกล้ๆให้คนดูนะ
ทุกสีเส้นมองดูแล้วสดชื่น
นะครับ ดูคราบกาวนะครับ เดี๋ยวช่างแหลมจะเช็ดให้ดู เห็นไหมเห็นนะครับคราบกาวอย่างนี้นะครับ เราเช็ดน้ำยานะครับ แล้วเราก็ขูดออกนะครับอย่างนี้ นี่ครับ ก็วิธีขูดมันก็แบบนี้แหละ นี่ครับแล้วก็เช็ดออก ถ้าใช้น้ำยามันก็จะออกง่ายนะครับ น้ำยาเช็ดพวกน้ำมันก๊าซน้ำมันสนนะครับก็ให้ทุกคนดูกันนะครับ นะครับคราบตรงนี้ นะครับ จะเช็ดอย่างเงี้ยนะครับเช็ดกาว
ในจังหวัดเล็
เดี๋ยวมาดูภาพผมเช็ดเร็วๆนะ
กๆที่สกลนคร มีชายหนุ่มหนึ่งคนทำงานหนักทุกวัน เขาเป็นช่างทำสีรถยนต์ที่เก่งกาจ รักในอาชีพของเขาและภูมิใจ ทุกครั้ง ในแสงแดดยามเช้าเขาเริ่มงานด้วยใจ ลมหายใจ ของเขาเต็มไปด้วยความหวัง สีที่เขาแต่งเติมให้รถมีความงดงาม ทุกครั้งที่เสร็จงานเขายิ้มอย่างภูมิใจอยากมีคนรักที่เข้าใจในตัวเขารักในอาชีพและความฝันที่เขาทำให้รักกันเหมือนรักในสิ่งที่ทำ
ครับนี่ก็เช็ดคราบกาวเสร็จแล้วนะครับ เช็ดคราบกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ พาเดินดูรถนะครับ
รักงานก็รู้ ทุกวันจะยิ่งดี
นะครับก็เดี๋ยวช่างจะพาเดินดูรถนะ
เรื่องงาน
ทีเนี้ยเราหลังจากที่เราเช็ดกาวเสร็จแล้วนะครับนี่คราบกาวก็ออกหมดแล้วนะครับ
ไกลๆคิดถึง
ผมจะมานะครับพ่นสีดำนะครับให้มันใหม่ขึ้นนะครับ
เจอ
คือเก็บงานนะครับ พ่นสีดำเสร็จแล้วช่างก็จะไปยิงกาวนะครับ ข้างในเนี่ย
ที่ยืน
ในร่องเลยนะครับ
เคียง
มายิงในร่องเลยนะครับมันเป็นร่อง
และพร้อมจะเดินไปด้วย
กลัวน้ำจะเข้านะซีลกาวนะครับ
ในทุกเส้นทาง
เช็ดกาวเสร็จ
อยากมีคนรักที่เข้าใจ
พ่นสีดำแล้วก็มา ซีลกาวนะครับ กันน้ำเข้านะครับเพราะว่ามันเป็นตัวกระจกดัดแปลงนะครับตอนนี้
ในตัวเขา รักในอาชีพของเขา
เรามาดูครับเก็บงานเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับว่า
ด้วยความหวัง
มันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากทำเสร็จนะทำสีเสร็จแล้วเหลือเก็บงานงานขัดสีนะครับ ตอนนี้ ของรถ แอล สามร้อย นะครับ ก็เดินให้ดูภาพมันเฉยๆนะครับ ไม่ได้ นั่นนะนะครับ
ในจังหวัดเล็ก
ไปเห็นป้ายทะเบียนเขาอีก
ที่สกลนคร
นี่ครับ ช่วงหน้าก็เป็นอย่างนี้
เขายังคง
ครับทีนี้ก็เหลือเก็บงานนะครับเก็บงานนะพ่นพวกสีดงสีดำอะไรเนี่ยแหละ
ทำงานด้วยใจที่มุ่งมั่น รอคอยคนรักที่จะมาเติมเต็ม
ในขอบกระจกมันนะครับเนี่ยเห็นไหมกระจกบานนี้ยังไม่ได้เช็ดเลย
และพร้อมจะรักกันทุกวันไป
นี่ก็ ใช้ทินเนอร์มาเช็ดก็ได้นะครับ บานนี้ หรือใช้มีดโกนขูดออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราพ่นมันติด มือเปิดไม่ใส่นะมันก็ทะลุเข้าไปนะครับคันนี้ยังไม่ได้ขัดสีนะครับ ขัดสีเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ อาจจะเสร็จแล้วช่างก็เอาวิธีขูดกาวมาให้ดูเฉยๆนะครับ นี่พวกนี้ก็ขูดละเห็นนะครับ แต่เรามันยังไม่ได้เช็ดกระจกให้มันใสนะครับ หลังหลังหลังจากทำสีดำคิ้วเสร็จจะได้มา ขัดสีแล้วก็ เช็ดให้สะอาดนะครับ ครับนี่ก็คือ จ็อบต่อไปนะครับ หลังจากคันสีเทานั้นเสร็จนะครับรถ แอล สามร้อย คันนี้ก็ เป็นรถสีขาวนะครับมาทำเป็น สีขาวมุกชมพูไดมอนด์นะครับถ้าใครอยากดูงานเกี่ยวกับการทางด้านทำสีรถนะครับก็ช่วยกดติดตามช่องช่างแหลมไว้นะครับจะได้ เห็นรายละเอียดในการทำสีรถนะครับว่าสีนี้เขาทำยังไงสีนั้นเขาทำยังไงนะครับ สีเทานั้นก็จะเสร็จเลยเก็บงานอีกประมาณสามวันนะครับแล้วจ็อบต่อไปก็จะมาทำนะครับคันนี้ สีขาวมุก ชมพูไดมอนด์นะครับจากสีขาวธรรมดานะครับ จะมาทำเป็นสีขาวมุกเดี๋ยว จะค่อยๆลงงานให้ดูนะครับไปเรื่อยๆถ้าใครชอบก็ช่างแหลมก็ช่วยฝากกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับผม